หุ่นแบบแปลกๆของญี่ปุ่น ชุดเครื่องแต่งกายในหุ่นแบบ ไม่ว่าร้านค้าปลดเขาของผู้คน ในหุ่นแบบนี้เพื่อที่จะสะดุดตา มีหุ่นแบบที่ตลกๆด้วย หุ่นแบบที่แปลกเกินไป นอกจากสงสัยว่าสามัญสำนึกของร้านค้า มีแบบเรียบๆ ถ้าไม่ดูดีๆจะไม่เห็น นอกจากนี้ยังมีความสนุกและน่าสนใจอยู่ในนั้น
We don't need to be so worried. And yet we are.
ทุกวันที่ในช่วงต้นและยานิยมล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นกล่าว ฉันจะยังคงที่จะส่งมอบข้อมูลที่น่าสนใจ กดปุ่มกรุณาสมัคร
Physical security rules aren't evident.
สมาชิก